พณท่านนายแฟร์ดินานด์ โรมูอัลเดส มาโคส จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลาในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองประเทศไทยและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในฐานะมิตรประเทศและหุ้นส่วนที่ใกล้ชิดต่างมีไมตรีจิตมิตรภาพที่เข้มแข็งและรุ่งเรืองมายาวนานนับแต่มีการสถาปนาความสัมพันธ์การทูตต่อกันในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อีกทั้งเป็นที่น่ายินดียิ่งที่ทั้งสองประเทศได้ร่วมกันเฉลิมฉลองการเจริญสัมพันธไมตรีครบ เจ็ดสิบห้า ปีในปีนี้ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าด้วยความมุ่งมั่นร่วมกันและการสนับสนุนของท่านประเทศของเราทั้งสองจะร่วมกันสร้างเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือหลากหลายด้านโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการเกษตรการศึกษาและวัฒนธรรมให้ยิ่งกระชับแน่นเพื่อเพิ่มพูนประโยชน์สุขให้แก่ประเทศและภูมิภาคของเราต่อไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พณท่านนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียกรุงมอสโกในโอกาสวันชาติของสหพันธรัฐรัสเซียข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวรัสเซียตลอดระยะเวลาแห่งความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานกว่าศตวรรษประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่พัฒนาไปอย่างต่อเนื่องมั่นคงในทุกด้านข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าสัมพันธภาพดังกล่าวจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือทวิภาคีที่มีต่อกันให้เจริญก้าวหน้าโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการท่องเที่ยววัฒนธรรมและการเกษตรเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตรีธำรงโรจน์เต็มอุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลและศูนย์โรคหัวใจสิรินธรโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมเดินวิ่งศูนย์โรคหัวใจสิรินธรครั้งที่สิบสามโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์หรือมนคนำคณะผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ รองศาสตราจารย์พรพันธ์จันทโรนานนท์หัวหน้าฝ่ายวิชาการศูนย์หนีซานปรัชญาขงจื่อโลกและผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเกริกนำในหวังฉังหมิงประธานบริหารมหาวิทยาลัยเกริกและคณะกรรมการดำเนินงานแปลคัมภีร์หลุนอีของขงจื่อเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคัมภีร์หลุนอีฉบับภาษาไทยและคัมภีร์หลุนอีฉบับภาษาแปลภาษามองโกเลียภาษาเชโกภาษาญี่ปุ่นภาษาอาหรับภาษารัสเซียภาษาโปรตุเกสภาษาสเปนภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันและภาษาฝรั่งเศส นางเปรมอนงค์รัตนสาขาผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารครูและนักเรียนโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนำนางสาวซูฮยอนคิมผู้อำนวยการสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่และขอรับพระราชทานพระราชวินิจฉัยเกี่ยวกับความร่วมมือในอนาคตในฐานะที่ทรงเป็นทูตสันถวไมตรีขององค์การยูเนสโกในโอกาสนี้คณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานยูเนสโกกรุงเทพร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย จากนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้ท่านผู้หญิงจรุงจิตทีคระและท่านผู้หญิงนราวดีชัยเฉนียนกรรมการทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถนำผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษาและกราบถวายบังคมลาดังนี้นางสาวมาริกาสุกิจปานีนิตผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมณมหาวิทยาลัยอิมพีเรียลคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา นายกฤติน ทสุนทรผู้ได้รับพระราชทานทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกสาขาเคมีณมหาวิทยาลัยโมนาชเครือรัฐออสเตรเลีย
เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุริยสุรานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์เป็นในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปุษาสวัสดิวัฒน์ณศาลาบรรณสภาควัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนาราม ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยพระสงฆ์สิบรูปสวดพุทธมนต์จบแล้วทอดพระไตรเมื่อพระสงฆ์สดับปกรณ์ถวายอดิเรกแล้วผู้แทนพระองค์จุดเทียนดูหนังสือเทศที่หน้าพระราชอาสน์และจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมหม่อมราชวงศ์สวัสดิวุฒิสวัสดิวัฒน์จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศศพสำหรับศพทรงธรรมพระราชาคณะให้ศีลและแสดงพระธรรมเทศนาจบผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกพระสงฆ์สี่รูปสวดธรรมกถาผู้แทนพระองค์ทอดพระไตรถวายพระเทศและสบงถวายพระสวดธรรมกถา กรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนาถวายอดิเรกผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกที่หน้าเตียงพระสวดพระอภิธรรมและฟังพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมหนึ่งจบ พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสาสวัสดิวัฒน์ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่สวัสดิวัฒน์ณอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามงกุฎวิทยมหาราชทรงสำเร็จการศึกษาจากแพทยศาสตร์บัณฑิตคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลทรงเข้ารับราชการเป็นนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าและนายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุดโดยปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่สามรักษาพระองค์กองนาวิกโยธินหรือบัญชาการนาวิกโยธินทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยามีบุตรธิดาสองคนโดยสิ้นชีวิตตักใสด้วยโรคชราเมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริชนาสา เก้าสิบสี่ ปี
ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานมะรอนิงแกซิ เจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์แปด หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่เหตุเกิดบริเวณบ้านบือสู่ตำบลบันนังสตาอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานมะรอนิงรวมทั้งครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทานปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีตามโครงการราชทานปันสุขเพื่อให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่ายที่ดูแลสถานพินิจศูนย์ฝึกและอบรมเขตแปดจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีโดยได้จัดพื้นที่สำหรับผู้ต้องขังป่วยสองห้องสี่เตียงและมีห้องผู้ควบคุมหนึ่งห้องโดยองคมนตรีได้มอบแนวทางการดำเนินงานอาทิการเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันการหลบหนี สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีดูแลเด็กและเยาวชนจากสี่จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีกระบี่ระนองและชุมพรมีเด็กและเยาวชนที่ควบคุมตัว แปดสิบหก คนส่วนใหญ่เข้าสู่สถานพินิจด้วยคดียาเสพติดโดยได้รับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ทุกคนมีเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้ความรู้และตรวจสุขภาพอนามัยห้องพยาบาลมียาและเวชภัณฑ์เพียงพอมีมุมราชทานปันสุขและได้รับการประเมินทางจิตวิทยาทุกคนภายในแบ่งเป็นโรงอาหารห้องนอนห้องสมุดห้องเรียนห้องพยาบาลห้องจริยธรรมห้องกิจกรรมบำบัดด้านดนตรีห้องฝึกอาชีพ ส่วนศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต แปด สุราษฎร์ธานีมีภารกิจดูแลแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กและเยาวชนที่ศาลเยาวชนและครอบครัวมีคำพิพากษาให้ควบคุมตัวและฝึกอบรมจาก หก จังหวัดได้แก่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ระนองชุมพรและพัทลุงมีเด็กและเยาวชน หนึ่งร้อยสี่สิบ คนโดยร่วมกับภาคีเครือข่ายให้บริการด้านสาธารณสุขครอบคลุมทั้งสี่มิติคือรักษาส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูบริการด้านสุขภาพจิตและจิตเวชทุกรายได้รับการประเมินทางจิตวิทยาและเข้าสู่การแก้ไขบำบัดฟื้นฟูตามโปรแกรมบำบัดยาเสพติดของกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนทั้งยังส่งเสริมกิจกรรมฝึกทักษะอาชีพจัดการเรียนการสอนวิชาต่างๆและจัดพื้นที่สำหรับเล่นกีฬาและออกกำลังกาย จากนั้นประชุมติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขณเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีมีผู้ต้องขัง ห้าพันสองร้อยหกสิบสาม คนไม่ได้รับเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ยี่สิบสาม รายการมีการจัดห้องและสถานที่แยกกักโรคคัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิงดำเนินการตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ต้องขังผ่านเกณฑ์ทุกด้านมีระบบการส่งต่อผู้ต้องขังป่วยกับโรงพยาบาลพร้อมตรวจเยี่ยมภายในเรือนจำอาทิแดนผู้ต้องขังชายแดนพยาบาลแดนผู้ต้องขังหญิงมีห้องแม่และเด็กห้องพยาบาลจะทำโครงการฝึกทักษะวิชาชีพให้ผู้ต้องขังเช่นการผลิตพวงกุญแจดอกไม้จากกระดาษทิชชู่งานจักสานการทำขนม ส่วนเรือนจำอำเภอไชยามีผู้ต้องขัง แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มีโรงพยาบาลไชยาเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย โดยคัดกรองหาเชื้อซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบซี และ เอช ไอ วี ในผู้ต้องขังเข้าใหม่ทุกราย คัดกรองมะเร็งในกลุ่มผู้ต้องขังหญิง มีแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวและทันตแพทย์เข้าตรวจสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หากมีผู้ต้องขังป่วยจิตเวช มีอาการทางจิตกำเริบ จะตรวจรักษาผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ได้ทันที ผู้ต้องขังได้รับการขึ้นทะเบียนสิทธิ์ ยู ซี ขึ้นตรงกับโรงพยาบาลแม่ข่ายทุกราย มีการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและฟื้นฟูสมรรถภาพพื้นฐานตามกลุ่มวัยบริการให้คำปรึกษาทางสุขภาพจิตและจิตเวชทั้งภายในเรือนจำผ่านระบบออนไลน์ จากนั้นได้มอบของแก่ผู้ต้องขังป่วยและพิการ ผู้ต้องขังหญิงตั้งครรภ์เด็กติดผู้ต้องขัง ผู้ต้องขังหญิงชราและป่วย จะได้ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโรงพยาบาลไชยาตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขพร้อมพูดคุยและให้กำลังใจแพทย์และพยาบาลในฐานะโรงพยาบาลแม่ข่ายมีห้องปันสุข telemedicine คอยให้คำปรึกษาโรคผ่านระบบออนไลน์และส่งแพทย์เข้าไปตรวจรักษาโรคทั่วไปและทันตกรรมสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจิตแพทย์เข้าตรวจสามเดือนครั้งหากมีอาการฉุกเฉินสามารถตรวจรักษาผ่านทางแอปพลิเคชันไลน์ได้ทันที
พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบแปดอำเภอเมืองจังหวัดระนองเปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกมีนักเรียนสามร้อยเจ็ดสิบแปดคนทั้งแบบประจำและไปกลับโดยได้ดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนเพื่อยกระดับผลการศึกษาของนักเรียนอาทินำจินตคณิตไปปรับใช้ในชั้นประถมศึกษาทำให้นักเรียนสนใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ หกจุดแปด และมีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ร้อยละ หนึ่งจุดห้าสาม ในทุกระดับชั้นรวมทั้งจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถตามศักยภาพทำให้ได้รับรางวัลอาทิรางวัลเหรียญทองชนะเลิศด้านการเขียนเรียงความการขับร้องเพลงไทยลูกกรุงชายเพลงพระราชนิพนธ์หญิงรางวัลรองชนะเลิศหุ่นยนต์กู้ภัยบอร์ดทั่วไประดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับสิทธิ์ไปแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งยังส่งเสริมอาชีพอาทิการทำพริกแกงโรตีชาชักนวดแผนไทยในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครูและนักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ในช่วงบ่ายไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเปิดสอนชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก และแบบทวิศึกษา มีนักเรียน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน แบบประจำและไปกลับได้ลงนามความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าจังหวัดพังงาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบหลักสูตรทวิศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช สาขาการโรงแรม เจ็ดสิบสาม คนโดยพัฒนาคุณภาพผู้เรียนควบคู่กับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางดำเนินชีวิตใน แปด กลุ่มสาระเรียนรู้อาทิส่งเสริมวิชาชีพเช่นบาริสตาออกแบบสติกเกอร์ตัดเย็บพื้นฐานและยุวเกษตรทุกวันพฤหัสบดีมีตลาดนัดเรือนนอนนำสินค้าไปจำหน่ายสร้างรายได้และเรียนรู้ระบบสากลกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพส่งเสริมการแกะสลักเป็นการสร้างสมาธิกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยส่งเสริมการอ่านเขียนภาษาไทยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียนหรือ อาร์ ที มีนักเรียนสอบได้ร้อยคะแนนเต็มและกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาส่งเสริมกีฬาตามความสนใจเช่นกาบัดดี้มวยไทยสมัครเล่นและมวยไทยอาชีพ โอกาสนี้เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ